สวัสดีทุกคนก็เรากลับมาอัปเดตตัวละครใน Roblox กันอีกครั้งหนึ่งนะ ก็แน่นอนพี่นิวก็อัปเดตตัวละคร Roblox มาใหม่ๆ เกือบทุกสัปดาห์นะ ซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยมันก็ได้มีตัวละครเข้ามาใหม่เยอะมาก เยอะจริงๆทุกคน ตัวละครแรกที่พี่นิวอยากจะแบบนำเสนอนั่นคือตัวละครตัวนี้ปู นี่มันเป็นปูเวอร์ชั่นไหนปูอลาสก้าหรืออะไร แต่ว่าสังเกตไหมมันมีดวงตาที่แบบว่า จะน่ารักหรือจะน่ากลัว ก็อยู่ที่ว่าคนจะมองนะ แต่ว่าตามันสามารถกระพริบได้ ส่วนตัวละครตัวต่อมาที่อัปเดตเข้ามาใหม่ นั่นคือมินเนี่ยน ตอนนี้เนี่ยมีตัวละครมินเนี่ยนเข้ามาทุกคนนะ ถ้าเกิดใครชอบแต่งเป็นมินเนี่ยนเนี่ย อันนี้เลยมีตัวละครมินเนี่ยนเข้ามาแล้วนะ แต่รู้สึกว่าจะเป็นมินเนี่ยนแบบตาเดียว แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะมีตัวละครมินเนี่ยนเนี่ยอัปเดตเข้ามาหลาย ๆ แบบก็ได้ ก็ตัวละครตัวต่อไปตัวนี้ชื่อว่า Legendary Sky Champion รู้สึกว่าจะเป็นตัวละครที่ทาง Roblox เนี่ยได้สร้างขึ้นมาใหม่ สังเกตไหมว่าตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครหน้าตาเกแลนทุกคน แต่คราวนี้ก็ได้มีการแบบว่าสวมใส่ชุดเข้ามาแบบนี้ เป็นชุดแบบ Sky Champion Legendary อะไรอย่างเงี้ย ชุดคือสวยมากอะทุกคน แต่ว่าราคา 5,000 Robux ใครจะไปซื้อมันแพงมาก แต่ก็อาจจะมีคนซื้อนะ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละครตัวนี้กัน นั่นคือตัวละครเจ้าหญิง ตัวละครนี้มีความพิเศษยังไง เดี๋ยวให้ดู นี่เลยทุกคนดูนะ มันมีความแบบส้นสูงอะมีความแบบยืนแบบติดแกลมอะเหมือนกับว่าตัวละครเนี้ยใส่ส้นสูงตลอดเวลาเห็นไหมโอ้โห แล้วดูส้นทรงองค์เอวทุกคนคือแบบใช่เลย มันคือตัวละครเจ้าหญิงชัดๆแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนตัวละครตัวนี้ให้เป็นเจ้าหญิงอู้สังเกตไหมว่าหน้าตาแบบเจ้าหญิงมาเลยเนี่ยเป็นหน้าตาแบบเจ้าหญิงเลยทุกคน อันดับแรกเลยนะ เรามาทำการแบบว่าใส่ชุดให้กับเจ้าหญิงก่อนดีกว่านะอ่ะมาดูกันก็พี่นิวขอใส่เป็นชุดนี้กันแล้วกัน ซึ่งเป็นชุดเจ้าหญิงที่ดูเรียบๆเป็นลายลูกไม้นะแล้วก็เป็นสีขาวออกแนวแบบเป็นเจ้าหญิงคลีนในแบบนี้ คิดว่าทรงผมเนี่ยก็ให้เป็นสีขาวก็แล้วกันเนาะแล้วคราวนี้พี่นิวก็มีทรงนี้ บอกเลยว่าทรงนี้ทำให้เจ้าหญิงเราเนี่ยคือแบบว่าดูสวยขึ้นมาเลยอ่ะเป็นทรงผมที่รับกับรูปหน้าหน้าตามาก จะบอกว่าพี่นิวไม่ขอเปลี่ยนหน้าตานะ เพราะว่าอยากใช้เป็นแบบว่าหน้าตาของตัวละครดั้งเดิมตัวนี้ ซึ่งหน้าตาเนี้ยมันก็ดูสวยแล้วเป็นหน้าตาแบบเจ้าหญิง และนี่ก็คือเจ้าหญิงสีขาว มาแล้วกับตัวละครเจ้าหญิงนี่โหพอเข้ามาปุ๊บนี่คือใช่เลย คือตัวละครเจ้าหญิงชัดๆให้อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นเจ้าหญิงที่หลงทางมา ทุกคนอาจคิดว่าเอ๊ะทำไมพี่นิวเนี่ยถึงไม่ใส่รองเท้าให้กับเจ้าหญิง เพราะว่าได้ลองใส่เข้าไปดูแล้วนะ มันไม่เหมาะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความแบบว่ายกเท้าสูงอยู่แล้ว <laughs> ก็ไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้าส้นสูงก็ได้ มา เดี๋ยวเราจะมาแบบเป็นเจ้าหญิงใน map Brookhaven กันก่อนกันแล้วกันนะ โดยการไปตามหาเจ้าชายดีกว่าเนาะ และนี่คือโฉมหน้าของเจ้าของบ้าน โอ้โห นี่แบบเป็นชุดเบคอน แต่ว่าเป็นเบคอนที่แบบผมทรงใหม่อะ่ะ เพื่อแบบว่าเขาจะแบบเอ็นดูเจ้าหญิงนะ นี่มีการเอามอเตอร์ไซค์ตำรวจไปจอดในบ้านด้วย แต่เราก็กดกิ่งแล้วนะ ก็ไม่มีใครแบบลงมาเปิดน่ะ ไม่มีใครหรอ มาตรงนี้แหละ เพราะว่าตรงนี้มีสองหนุ่มอยู่ตรงนี้ เราจะมาแบบตามหาเจ้าชายกันดีกว่า โห นี่มาด้วยกันปะเนี่ย ใส่แว่นเหมือนกันเลย อ้าว ทำไมแบนเจ้าหญิงอะกะว่าจะมาตามหาเจ้าชายกะว่าโดนแบนซะงั้น งั้นเรามาตามหาเจ้าชายที่บ้านหลังนี้ก็ได้ อ้าวบ้านหลังนี้มีคนมาดิฉันคือเจ้าหญิงที่หลงทางมาฉันไม่ใช่ผีนะจ๊ะ <laughs> ฉันคือเจ้าหญิงที่หลงทางมา นอกจากเขาจะไม่ให้เราเข้าแล้วเขายังปิดประตูใส่เราด้วยทุกคนนายมีเจ้าหญิงเป็นของตัวเองแล้วเหรอโอเคงั้นเราก็ไม่มายุ่งแล้วกันเนาะนายมีเจ้าหญิงเป็นของตัวเองและนี่เธออย่าแบนเรานะโอเคสรุปแล้วเขามีเจ้าหญิงเป็นของตัวเองและงั้นเราไปดีกว่าภารกิจในการตามหาเจ้าชายก็ยังไม่สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้มาที่บ้านหลังนี้ดีกว่าน่าจะร่ำรวยน่าดูมีรถลิมูซีนบ้านเขาไม่ได้ล็อกด้วยอ่ะขออนุญาตเข้าไปนะฟืบอ่ะเข้ามาแล้วนี่นายเป็นคนประเทศอะไรนี่อันนี้มันคือธงชาติของประเทศอะไรอันนี้มันรวมตัวอะไรกันเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอันนี้มันรวมตัว Cameraman TV Girl ลำโพง Man ก็มาโอ้โหนี่โอ้โหมีหลายตัวด้วย โอ้เห็นพวกนายถือขวานนะถือด้วยดิอ่ะจอยด้วยดิขอจอยด้วย <laughs> เหมือนกับว่าลำโพงแมนนี่คือโดนแบนจากบ้านหลังนี้ทำให้ไม่สามารถเข้ามาในบ้านนี้ได้อ๋อถึงว่าจากการที่จะมาตามหาเจ้าชายนี่เรามาทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> อ๋อดูเหมือนกับว่าเขากำลังแบบว่าจีบๆกันอยู่เหรอรู้สึกว่าเจ้าหญิงแบบเราเนี่ยไปที่ไหนก็มีแต่คนมีคู่แล้วแล้วแบบนี้เราจะไปหาเจ้าชายที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเหมือนกับว่าคนใน Brookhaven นี่คือไม่มีใครโสดเลยแต่ดูเหมือนกับว่าผู้หญิงเดินหนีนะเอาแล้วผู้ชายก็วิ่งตาม <laughs> นี่นายขอให้จีบสำเร็จนะเอาผู้หญิงว้าหายไปแล้ว <laughs> สนใจเจ้าหญิงไหมล่ะกำลังตามหาเจ้าชายอยู่อะฮะนายดูเหมือนกับว่าเขาก็ไม่สนใจเจ้าหญิงนะโอเควิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้สงสัยว่าวิ่งไปตามหาผู้หญิงคนนั้นแล้วเดี๋ยวคราวนี้พี่นิวก็จะมาลองสร้างบ้านในแบบฉบับของเจ้าหญิง โดยการใช้พ็อปกันแล้วกันนะมันก็จะมีพ็อปที่มันเหมือนกับว่าเป็นบ้านของเล่นที่เป็นบ้านเจ้าหญิงอะขอเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกันเพราะว่าเราคือเจ้าหญิงสีขาวใช่ไหมทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องดูเป็นสีขาวนั่นเองแม้แต่ปราสาทเราก็ต้องเป็นสีขาวแล้วก็ตกแต่งเป็นทางเดินสวยๆก่อนเดินเข้าปราสาทแบบนี้ใช่เลยทุกคนเราคือเจ้าหญิงสีขาวทุกอย่างมันก็ต้องดูเป็นสีขาวเท่านั้นถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าหญิงแบบเราเนี่ยยังแบบว่าหาเจ้าชายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็มาทำการตกแต่งปราสาทก่อนกันแล้วกันแล้วต่อด้วยการประดับไฟเข้าไปแบบนี้ประดับไฟเข้าไปในนี้ โอ้โหสวยงามแล้วตอนนี้เนี่ยก็เป็นตอนคืนจะเห็นว่าปราสาทเราเนี่ยก็คือแบบสวยมากทุกคนในขนาดพวก TV Man Titan Man อะไรแบบนี้นะก็ยังอะไรเนี่ยก็ยังคุยกันไม่จบแล้วก็ทำการแปะสปอตไลท์เพิ่มเข้าไปเพื่อแบบว่าวังของเจ้าหญิงสีขาวเนี่ยมันจะได้ดูโดดเด่นขึ้นแต่มันก็สวยนะเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าชายกันต่อดีกว่าโอ้โหตรงนี้คือแบบว่าคนอยู่เยอะเลยนี่พวกเขามาชุมนุมอะไรกันเนี่ยโอ้โหนี่มันแก๊งเด็กอินเตอร์หรือเปล่าเนี่ยก็เธอเป็นเด็กอินเตอร์ดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะไปเที่ยวกันคือเจ้าหญิงขอไปด้วยได้ไหมดูเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยมาร้านไอติมกันอ๋อมาร้านไอติมกันอ่ะจอดรถจอดรถในที่สุดเจ้าหญิงสีขาวที่เหงาที่สุดในโลกก็มีเพื่อนแล้วมีเพื่อนเป็นเด็กอินเตอร์ทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โหดูดิแต่ละคนคือแบบว่าเด็กอินเตอร์เลยโอ้รู้สึกว่าคนนี้สายเปย์ด้วยนะแน่พวกเธอจะกินอะไรอ่ะฉันจ่ายเองทั้งหมดฉันจะจ่ายทั้งหมดเลยจ้า โอ้โหคือแบบว่าเราเจอเพื่อนสายเปย์อะแล้วพวกเขาก็มาเที่ยวผับกันนี่มาเที่ยวคลับบุ๊กกันอ๋อโอเคมาเที่ยวคลับบุ๊กเกิดมาเจ้าหญิงยังไม่เคยเที่ยวคลับเลยเนี่ยโอเคโอ้นี่เกิดมาเจ้าหญิงก็ยังไม่เคยเต้นเหมือนกันเป็นไงท่าเป็นไงเพื่อนเราถึงกับยืนมองเลยว่าอ๋อสาบานเถอะว่าเจ้าหญิงไม่เคยเต้นน่ะแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ชวนเพื่อนๆเราเนี่ยไปบ้านเราไหมไปปราสาทเราไหมมาเดี๋ยวจะชวนไปปราสาทเราโดยการที่แบบว่าเอารถคันนี้ออกมาเลยนี่รถคันนี้แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวนะเพราะว่าเราคือเจ้าหญิงสีขาวในที่สุดเราก็ชวนเพื่อนไปบ้านเราได้แล้วแล้วทำไมตอนแรกมีหลายคนทำไมตอนนี้เหลือแค่3คนเนี่ยและนี่ก็คือบ้านของเราเองนี่คือปราสาทพระราชวังเจ้าหญิงสีขาวยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับตอนแรกมีกัน 3-4 คนตอนนี้เหลือคนเดียวบ้านน่ารักจังบ้านเธอน่ารักจังสวัสดีเราคือเจ้าหญิงสีขาวโอ้โหพอกดกิ่งปุ๊บพุ่งออกมาปั๊บเลยเรามาตามหาเจ้าชายกันต่อดีกว่า นี่ว่าคงไม่มีเจ้าชายสำหรับเราแล้วแหละโอ้โหนี่คือกลิ้งตกเขามาเลยนะเอ๊ะนี่มันเดี๋ยวนะหัวหน้าแก๊งมินเนี่ยนนี่หว่าใช่ตัวละครหัวหน้าแก๊งมินเนี่ยนเลิศเวอร์โอ้โหแต่งได้เหมือนเวอร์เพื่อนนายอยากได้ดอกไม้กุหลาบสีขาวจากเจ้าหญิงสีขาวหรือเปล่าเรากำลังตามหาเจ้าชายอยู่แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าไม่เนี่ยชัดๆเลยไม่ ไม่เอาไม่ โอเคแบนด้วย <laughs> น่าอนาจใจจริงๆกับเจ้าหญิงสีขาวแต่ถ้าใน map ไหนไม่รองรับตัวละครเจ้าหญิงก็จะเป็นประมาณนี้เจ้าหญิงเรารูปร่างแบบนี้เลยทุกคนข้อเสียของตัวละครตัวนี้ก็คือมันอาจจะไม่รองรับทุก map นะขนาดย้าย map แล้วเนี่ยเจ้าหญิงสีขาวของเราก็ยังไม่มีคู่ซึ่งใน map นี้เนี่ยมันต้องเล่นกันเป็นคู่คู่รู้สึกว่านายคนนี้ก็มีคู่แล้วซึ่งคู่ของเขาก็กระโดดขึ้นไปตรงนู้นแล้วโอ้โหเชื่อเลยว่าเจ้าหญิงสีขาวเรานี่คือไม่มีดวงเรื่องความรักจริงๆเอาล่ะหลังจากที่ได้มาทดลองใช้ตัวละครเจ้าหญิงซึ่งเป็นตัวละครมาใหม่ใน Roblox นะบอกเลยว่าตัวละครนี้เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่สวยสวยงามไปแหละแต่อาจจะไม่ถูกจริตคนใน Brookhaven เท่าไหร่ส่วนมากผู้เล่นเนี่ยจะแต่งแบบนี้ทุกคนสังเกตไหมเนี่ยผู้เล่นจะแต่งแบบนี้มากกว่าเห็นปะจะแต่งเป็นตัวละครแบบดั้งเดิมของ Roblox มากกว่าถ้าเกิดเป็นตัวละครประมาณแนวเนี้ยไม่ค่อยถูกใจผู้เล่นเท่าไหร่เจ้าหญิงสีขาวของเราก็เลยยังโสดต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคนบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บส่วนมากเจ้าหญิงแบบเราเนี่ยจะได้เป็น my friend มากกว่านะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนเพื่อนโอ้โห อุ้มกันโดดลงน้ำไปดิเพื่อน